สวัสดีครับแม่แม่ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับช่องพลายถุงทองของเราครับผม วันนี้คุณตาได้พาชายหาย ได้พาชายมา ปล่อยทานหญ้าอยู่ ในทุ่งหญ้านะครับผมแต่ไม่ยอมทานหญ้าเด้อ มาเล่นอย่างเดียวเลย นู่นชายเล่นโคลน นู่นนอนเล่นโคลน นอนเล่นโคลนงานนี้คุณตาตาลำบากแน่นอนเลยนะครับ ต้องขัด แน่นอนเลยนี่ต้องล้างอย่างดีเลย โอ้ชาย ทำบาปคุณตาแท้นอนเล่นโคลนค่ะเนาะ ชายเนาะชายคือทำคักเนาะชาย ชายน้อย โอ้ช้างน้อยถือโคลน อืม <laughs> นอนเล่นยังมีความสุขเลยโชชายเนี่ย ดูชาย ดู คุณตามาให้กินหญ้าสปาโคลนตัวเองเลย โน่นโน่นดูเขาดูเขาดูเขาทำ โอ้สปาโคนใหญ่เลยอืออือ อือ อือ อือดูทำ ดูทำ ดูทำสิ ด่างก็มาด้วยโอ้ด่างก็มาด่าง ด่างเลย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยด่างใคร ดูคุณชายหน่อย คุณชายเล่นโคลนแบบมีความสุขเลยแม่แม่ นี่ถ้าได้ถุงเงินมาอยู่ด้วยคู่กันคงจะเล่นสนุกกันเลยนะนี่ ดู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  ดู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 ทำ ดูทำสิ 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 นู่นดูนอนเกียกนอนกิ่งนั่นเล่นโคลน อืม มาเลยเฟิร์สมาเลยมาหาเด้อ มาเด้อมาดูช้างน้อยเล่น ขี้โคลนเด้อ สมัยคือไม่ตื่นวะ ดูดู ของหน้าเขา ของหน้าเขาสิให้เพราะไงล่ะคุณ ไปเล่น
อะไรมาขอขี้ตม
เออเอามาลามมันกินหญ้ามันพวกกินหญ้า มันเล่นเนาะมันไปพอจีตมแล้วมันก็เล่นจีตมโอ้ยด่างกันจักอีหยังเนาะ เอ้ยขี้ออซะ อีด่าง ดูทำหน้าแป๋วอยู่ ไปดุนไปอาบขี้โคลนน้ำกันไป ไปคุณด่าง ไป มาสลัด ไปหาช้างไป นี่เอา อืม เอารถ ไปให้แม่มึง น่ะหลัด น่ะหลัดหน่อย
ตูม
ช้างน้อยเกียกขี้ตม น้องไม่ขึ้นบ่เพ่ นักกะลัดเอ้ยกะลัดเอ้ย โอ้ไม่กินยาเลยไม่กินยาเลย คุณชายนี่เล่นดีแท้ถูกใจคักแท้ บาดที่นี่งานเขาคนล่างที่บาดที่นี่ บาดที่นี่กลัวกูเหม็นอีหยังเหม็นอีด่างอีกเจ๊
อืมเหม็นมัน
มันไปเกลือก เงาเนาอีหยังไม่ด่าง เฮ้อเฮ้อเฮ้อดูเขา เออเออ ดูเขาเล่นแบบมีความสุขเลย
แต่กี้ย้านขี้ตม
แพ้เอ๋ย เฮ้อเฮ้อเฮ้อเกือกไหมดูเกือกไหม ดูเกือกไหมเออ เออเออ เออเกือกสปาโคลน วันนี้พาน้องถุงทองมาสปาโคลนเลย เออ เอาท่าไหนอีกเอา มองไม่เห็น มองไม่เห็นไอ้ รูปร่างเป็นช้างเลยเป็นอะไรบุนี่โคลนมีแต่โคลนเต็มเลยนี่ เป็นตัวช้างมาไหนน้อยเนาะเป็นโคลนหมดเลย อะไรแพ้ เออดูทำ
คนบ่จื่ออีด่าง
เอาไม่ด่างแพ้เอาไม่ด่าง
มันเหม็น อีเต็มตัว
เออเออดูนั่งดูนั่งแพ้ดูนั่งทำ ดูนั่งดูนั่งเรียนดู เออมวนคัก เป็นมวนคักกันแพ้นู่ปัดที่ต้มขึ้นคลอย นู่นดูทำถั่ว คือสิมวนเนาะแพ้
เอ๊ะคนล้างแล้วเป็น
คือสิมวนคักเนาะเพิ่น คันบ่แม่นขี้ดินเหนียวมันล้างง่ายอยู่ คันเป็นดินเหนียวนะมันล้างยาก นี่ละ ผิวสิดีผิวจะสวยเนาะเรา อาบน้ำโคลนสปาโคลนนี่ผิวสวย เห็นบ่มันดำดีต่อช้างช้างตัวใดเล่นขี้โคลนดีมันดำดี เล่นโคลนดีมันก็ดำดีเบิ่งไปหาอีแพ้เลย
เหม็น
เนี่ย ไม่ไปไป ไปไปไป ไปเนาะแพ้ เออ
แค่อยู่ไส
ดูดู วันนี้ไม่ทำอะไรเลยวันนี้ถ่ายโคลนอย่างเดียวเลยให้กินหญ้างามๆนี่มาตอกให้กินหญ้างาม มาเล่นขี้ต้มเล่นขี้โคลนเขา เออเออ ลามไปเตะไปลามไปเตะเฮียนก็เครียด เลยออกมาเล่นแน่ อืม ลามไปที่โรงเรียนบ้านก็เครียดเลยเอาออกมาเล่น โคลน
หน้าแหม
อืม
ตาก็แนมบ่เห็น
<laughs> ก็เล่นโคลนเนาะสปาโคลนเนาะ ถุงทองหน่อยสปาโคลนเนาะดูทำดู ดูทั่ว ดูทั่ว
เห็นของเขาจนเป็นบวก
บวกเลยทั่วเจ้าของเขาจะมาให้ที่บาทที่นี่ บ่ได้เอาโทรศัพท์เครื่องนั้นมานำเลย เออเอาเล่นเข้าไปชอบมวน เบิ่งเห็นบ่เห็นหนดเมตตา หน่วยตาก็บ่เห็น เนาะเพ่
ตาบ่
หน่วยตาก็บ่เห็นเบิ่งเบิ่งเฮ็ดเบิ่ง เบิ่งเฮ็ดเบิ่งเบิ่งเฮ็ดเบิ่ง เบิ่งเฮ็ดเบิ่ง เออเออสร้างน้อยเกียกขี้ตม มักแห้งเนาะเพ่เอาคือสิมักแห้งเนาะเพ่
ม่วนคัก
มวนคัก เออเออเออ ดูเขา ดูเขาทั่ว เออเออ เออเออ เออ มาดูเด็กดื้อเด้อดูเด็กดื้อ ดู ดูเด็กดื้อ เล่นโคลน เล่นบวกเล่นโคลน อืม หน้าข้าเจ้าพังเมิดหน้าข้าเจ้าพังเมิด คุณชาย คุณชายหน้าข้าเจ้าพังเมิดแล้ว เอามาปล่อยกินหญ้าจะได้บ่กินหญ้า ครับผมซ้ำมาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กด ติดตามช่องพลายถุงทองของเรานะครับสวัสดีครับผม ซับสไครต์นะครับผม